อัยการสูงสุด นะครับมีคำสั่งฟ้องคดีมาตรา 112 นะครับมีคนถามว่านายทักษิณจะรอดไหม เอาเรื่องจริงเลยนะผมได้คุยกับ แหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการเขาบอกรอดยาก คดี 112 เนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังนะ มาตรา 112 เนี่ย เขามีคณะกรรมการ นะเขามีคณะกรรมการในการดูแลตั้งแต่เริ่มตั้งแต่รับแจ้งความสอบสวนอะไรต่างเขามีคณะกรรมการเพราะฉะนั้นถ้ามันผ่านมาถึงอัยการสูงสุดแล้วเนี่ยไม่รอดหรอก นะ คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการไม่น่ารอดเพราะอะไรเพราะมันผ่านกระบวนการมาการดำเนินคดีมาตรา 112 เนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการเขาดูรอบคอบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นรอดยาก นะถามว่าคุณทักษิณเนี่ย ควรทำอะไรบ้างก็ทำได้หลายทางหนึ่งรับสารภาพ จริงๆอ่ะรับสารภาพและขอพระราชทานอภัยโทษไม่แน่ นะครับ อาจจะรอการลงโทษก็ได้ผมมองว่าวิธีการเนี้ยขอพระราชทานอภัยโทษและ เยียวยายังไงก็แล้วแต่ ขอพระราชทานอภัยโทษก็มีโอกาสในการที่จะรอการลงโทษได้เพราะโทษขั้นต่ำมัน3 ปี เวลารับสารภาพก็ลงโทษ3 ปีซึ่งคดีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าคนที่รับสารภาพมีการรอการลงโทษด้วยนะ อันนี้คือสิ่งแรกที่คุณทักษิณ นะ เป็นทางออกทางหนึ่งคือรับสารภาพยอมรับเลย ว่าเราหมิ่นสถาบัน นะครับนะอันนี้ก็คือรับสารภาพแนวทางที่สองสู้ ถ้าสู้ไปแล้วเนี่ยถ้าแพ้สู้ติดแน่แพ้ติดนาน นะครับอันนี้ก็ขั้นต่ำ3 ปีสูงสุด15 ปีและกรณีนี้ พฤติการร้ายแรงไปให้สัมภาษณ์ในประเทศเกาหลีผ่านสื่อมวลชน ถ้าใครไปฟังข้อความที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์แล้วจะรู้ว่าโอ้ รอดยาก มันค่อนข้างจะชัดแจ้ง แหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการที่ผมคุยมาเนี่ยเขาบอกมันข้อความนี่มันชัดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 เนี่ย นะมันมีข้อความลักษณะเขาเรียกอะไรดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ข้อความมันแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยเขาบอกว่ามันค่อนข้างชัด ชัดจนไม่ต้องตีความนะ อะไรข้อความมันชัดในความหมายในตัวเองมันชัดเลยฟังแล้วรู้เลยว่า ผู้ต้องหาคดีเนี่ยคือนายทักษิณกำลังพูดถึงสถาบันหรือเปล่าเนี่ยมันชัด พอมันชัดแล้วเนี่ย นะแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยเขาบอกว่าอะไรโอ้โหมันชัดแล้วมันจะไปช่วยเหลือกันยังไงล่ะ จะไปวิ่งเต้นจ่ายเงินจ่ายทองกันสมมติจ่ายสัก500 ล้านสมมตินะนะมันยาก จะวิ่งจะเต้นจะอะไรต่างๆมันยากอ่ะ ผมบอกเลยนะเนี่ยเขาบอกเนี่ยแล้วคดีหมิ่นสถาบันเนี่ย112เนี่ย ผมคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการนะเขาบอกอะไรเขาบอกว่า เขาดูข้อความ หมิ่นประมาท นะเขาไม่ต้องไปสนใจเจตนาภายในของนายทักษิณหรอกเขาดูจากข้อความที่พูดมาเนี่ย ฟังแล้วเนี่ยไอ้พฤติการในการพูดเงี้ยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเนี่ยจากประเทศเกาหลีเนี่ย มีเจตนาทำอะไรมันชัดอยู่แล้วข้อความมันชัดแล้วมันชัดเจนอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยนะเขาบอกเลยว่ายาก นะเพราะนั้นเนี่ย นะถ้าสู้ไปเนี่ยติดแน่แพ้ติดนานสูงสุด15 ปี นะครับอันนี้ก็แหล่งข่าวนะ อีกกรณีหนึ่งมีหลายคนบอกว่าคุณทักษิณจะหนีไหมหนีคดีเหมือนที่ผ่านมาคราวที่แล้วหนีคดีไปแล้ว หนีไปอยู่ดูไบเพราะกลัวติดคุกหนีไป 16-17 ปีกลับมามอบตัว นะมอบตัวเสร็จลดโทษจาก8 ปีเป็นเหลือ1 ปี อันนั้นก็ถือว่าปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย จาก8 ปีเหลือ1 ปีนี่ปาฏิหาริย์นะ แล้วเหลือ1 ปีนะครับจะติดคุกสักวันยังไม่ยอมเลยอ้างว่าตัวเองป่วย นอนโรงพยาบาลตำรวจจนได้รับฉายานักโทษเทวดา แต่คดีนั้นเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน คดีที่นายทักษิณโดนไอ้3 คดีเป็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแต่คดีนี้เป็นคดีหมิ่นสถาบัน ซึ่ง พี่น้องประชาชนยอมไม่ได้ เพราะอะไรโอ้โหมันเรื่องใหญ่ คดีหมิ่นเจ้าเนี่ยนะมันไม่ได้เรื่องใหญ่ คดีหมิ่นเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสังคมไทยและก็ วัฒนธรรมไทยเพราะนั้นเนี่ยเหนื่อย บอกตรงๆนะเหนื่อย นะครับจะไปวิ่งเต้นหรืออะไรต่างๆมีข่าวบางคนบอกจะมีข่าววิ่งเต้นผมว่ายาก นะครับ ผมบอกเลยยากเอาตรงๆไปตรงมาเลยพี่น้องประชาชนว่าไงผมว่ายากคดีพวกนี้แล้วไปดูทุกคดีติดคุกหมด ยกเว้นรับสารภาพ ขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับนะส่วนการหนีหรือไม่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะ ในเมื่อเขาก็กลับมาแล้วเนี่ยเขาคงจะไม่หนีอีกนะหรือจะหนีอีกเราก็ไม่รู้ นะครับนะแล้วก็ เมื่อวานนี้ฟังทนายความของนายทักษิณให้สัมภาษณ์บอก เฮ้ยคลิปตัดต่ออะไรต่างๆนะ ผมก็ถามแหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาบอกพี่เด โอ้ยคลิปตัดต่อนะตำรวจอัยการเนี่ยไม่กล้าเอาส่งศาลหรอก ทุกคดีที่เป็นคลิป นะทุกคดีที่เป็นคลิป นะครับต้องผ่านการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนว่ามีการตัดต่อหรือไม่ คดีมาตรา 112 คุณทักษิณนะครับ กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะเขาพิสูจน์แล้วมันไม่มีการตัดต่อมันเป็นคำพูดของนายทักษิณแบบล้วนๆเลยไม่มีการ ตัดต่อเทปไม่มีสะดุด ลื่นไหล ลื่นไหลแบบเป็นธรรมชาติเลยอะ ไร้รอยต่อจุกรูไร้รอยต่อครับ นะครับ คลิปนี้มันไม่มีรอยต่อเลยมันไร้รอยต่อเลยไม่มีการตัดต่อเลยเพราะนั้น นะก็คือเป็นคำพูด ของคุณทักษิณทั้งหมดเลยแหล่งข่าวที่ผมได้มาเพราะฉะนั้นไอ้จะมาต่อสู้ว่าคลิปตัดต่อพยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเป็นคลิปตัดต่อ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับ ตามนั้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้นี้ที่ผมดูพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยผมดูนะส่วนตัวนะ ผมถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจอัยการเขาบอกว่า ประเด็นนี้ตัดได้เลยครับ ตัดได้เลย นะครับนะ เพราะฉะนั้นในวันที่18มิถุนายน คุณทักษิณในฐานะผู้ต้องหาก็ต้องไปพบอัยการ นะจะอ้างว่าป่วยอะไรต่างผมว่ายากแล้วฮะ ยากเมื่อวานนี้อ้างว่าติดโควิด นะการอ้างว่าติดโควิดเนี่ยหนึ่งอาจจะติดจริงสองอาจจะประเมินแล้ว ท่าทางสั่งฟ้องแน่ นะสั่งฟ้องแน่ ก็เป็นไง เลยไม่มาพบเพื่อตั้งหลักหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็นักข่าวเต็มไปหมดครับน้องๆนักข่าวก็โทรหาผมก็บอกว่าไปเฝ้าไข้คุณทักษิณที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเห็นรถเข้ารถออกหลายคันเลยก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณอยู่บ้านหรือเปล่าเพราะว่า ในเมื่อเป็นไข้ นะเป็นโควิดก็ต้องอยู่บ้าน นะครับ ก็ต้องอยู่บ้านนะครับนะต้องอยู่บ้านนะครับจะไปไหนมาไหนไม่ได้นะคุณทักษิณนะเพราะว่าคุณติดโควิด นะครับนักข่าวไปเฝ้าไข้เต็มไปหมดเลยเห็นรถเข้ารถออกเราก็ไม่รู้ว่าคันไหนยังไงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คดีนี้เหนื่อย ถ้าว่ากันตามหลักฐานตามข้อความอะไรต่างถ้าใครได้มีโอกาสไปฟังคลิป นะผมก็มีโอกาสได้ฟังคลิปนะก็ดูตาม TikTok นี่แหละผมเห็นมีเลื่อนๆไปก็เจอคลิปเต็มเลย ลำบาก เพราะคดีมาตรา112เนี่ยเขาดูจากข้อความไม่ต้องไปดูอะไรแล้วมันชัด นะแล้วก็การพูดถึงสถาบันเนี่ยโอ้โหไปพูดในต่างประเทศด้วย และการพูดของคุณทักษิณเรื่องสถาบันไม่ได้พูดครั้งเดียวครับหลายครั้งครับช่วงชุมนุมคนเสื้อแดงก็พูด นะครับเพราะฉะนั้นเหนื่อย ความเสียหายต่อสถาบันมาก นะครับเรื่องจะรอไม่รออันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่ศาล แต่ในชั้นนี้ก็ถือว่าคุณทักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับนะเป็นผู้ต้องหาก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดี จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าคุณทักษิณผิด นะแต่สถานการณ์นะบอกคำเดียวว่าลำบาก ลำบาก นะ จะหาคนมาช่วยอะไรยากเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องประชาชนครับเพราะฉะนั้น นะทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและที่สำคัญทุกอย่างเป็นไปตามกรรม วันหนึ่ง กรรมมันก็จะไล่ล่าเราไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเราก็ต้องรับกรรมของมันเพราะมันเป็นผลของการกระทำนะฝรั่งบอกว่าทุกการกระทำก็มีผลตามมานะมีคนถามว่าทักษิณโดนสั่งฟ้องคดี112สั่นสะเทือนพรรคเพื่อไทย 100% คุณทักษิณเป็นทุกอย่างของพรรคเพื่อไทย นะทั้งดูแลสนับสนุนสปอนเซอร์ นะดูแลทั้งหมดอะทั้งสปอนเซอร์ต่างๆให้พรรค นะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วก็เป็นคนที่จะทำให้คะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยกลับมาทุกวันนี้ก็เดินสายหาเสียงช่วยพรรคเพื่อไทยอยู่เมื่อคุณทักษิณโดนมาตรา112แล้วเนี่ย นะคนที่เขา จงรักภักดีเนี่ยเขาก็ไม่เลือกคุณทักษิณนี่แล้วเขาก็จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะอะไรเพราะว่า คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยคือเนื้อเดียวกันมันก็จะเบาลงไปเพราะฉะนั้นคะแนนเสียงต่างๆความนิยมอะไรต่าง ของพรรคเพื่อไทยมันก็ยิ่งลดลงไป ก็ไปสอดคล้องกับผลสำรวจของ นะเขาเรียกอะไร ของสถาบันพระปกเกล้าที่บอกว่า ถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้ พรรคเพื่อไทย105เสียง พรรคก้าวไกล205เสียงคือห่างกัน 100% ผลสำรวจเนี่ยมันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเลย ว่าถ้ามีการเลือกตั้งมาเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันทุกวันเนี่ยตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะพรรคเพื่อไทยเท่าที่ผมคุยกับแหล่งข่าวนักการเมืองเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในอำนาจ4ปีเนี่ยเราสามารถสร้างผลงานได้ ความเชื่อของเขานะแต่ปรากฏว่าผ่านมา1ปีเศรษฐกิจตกต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้อยกว่าสมัยลุงตู่ ซึ่งเป็นช่วงโควิด ตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆและตอนนี้ไป ตกต่ำที่สุด ในอาเซียน คือตกต่ำลงไปเรื่อยๆเนี่ยจนหาจุดต่ำสุดไม่ได้ตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และดีไม่ดีนะครับการชะลอตัวของเศรษฐกิจที่ตกลงไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ บางคนบอกอาจจะบอกว่าไร้ปัญญาก็ได้แล้วแต่จะว่าได้เลยเต็มที่นะก็คือพยายามแก้แล้วแก้ไม่ได้หมดปัญญาพูดง่าย ก็วันๆก็ไม่มีอะไรก็จะเอาเงินมาแจกอย่างเดียวโดยอ้างว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแต่ระยะยาวต้องหาเงินใช้หนี้มันไม่คุ้มกัน นะเหมือนเอาแบงค์มาเผาเล่นนะพูดง่ายเหมือนคุณทักษิณเคยพูด <coughs> เคยพูดไว้ <coughs> ตอนช่วงหนีคดี <coughs> ก็บอกว่ารัฐบาลไหนนะ ถ้าเอาเงินมาแจกนะเนี่ยปัญญาอ่อนแต่ตอนนี้ไอ้สิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ย มันก็เป็นไง กลืนน้ำลายตัวเองกลับคำพูดก็คือตอนนี้ พรรคของคุณทักษิณก็จะเอาเงินมาแจกก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันเพราะนั้นอะไรที่คุณทักษิณ <coughs> พูด พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้นายเศรษฐาพูดไว้ก็คืออะไรตรงกันข้ามหมด อะไรบอกไม่ทำทำ อะไรบอกไม่ร่วมร่วม อะไรบอกจะทำจะให้ไม่ให้ไม่ทำ เราดูเนี่ยมันจะตรงกันข้ามหมด พอพี่น้องประชาชนไม่มีความเชื่อถือในคำพูดแล้วมันจบแล้ว จบแล้วครับ นะ คือพอพี่น้องประชาชนไม่เชื่อนะมันก็จบแล้วไม่มีใครเขาเลือกตั้งแล้วก็จบแล้วคุณทักษิณเนี่ยจะเดินสายยังไงไงก็จะไปพูดถึงผลงานเก่าๆเมื่อ 20-30 ปีก่อน นะสมัยที่ตัวเองยัง สร้างให้เศรษฐกิจดีแต่ตอนนี้มันผ่านมาต้องเท่าไหร่ล่ะ นะเท่าไหร่ล่ะเกือบ20 ปีหรือเปล่า นะเกือบ20 ปีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอ้ความสำเร็จในอดีตเนี่ยเป็นความสำเร็จสมัยโบราณแล้วเนี่ยเอามาใช้ยุคนี้ไม่ได้แล้วมันไม่พอ และตอนนี้ผ่านมา1 ปีแล้ว นะน้ำลายของคุณทักษิณน้ำลายของ คุณเศรษฐาน้ำลายของอุ๊งอิ๊ง มันแค่น้ำลาย ที่พ่นออกมาแล้วก็เหม็นด้วย มันไม่สามารถที่จะแปลงน้ำลายสิ่งที่เราโม้คุยไว้เนี่ยให้มันจับต้องได้ทุกวันมันจับต้องไม่ได้ทุกอย่างมันแย่หมด นะครับ ประชาชนให้โอกาสมาเนี่ยเกือบ1 ปีแล้วก็เป็นไงทำไม่ได้ และยิ่งนานเข้าไปความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลที่เขาเรียกอะไร เอาเสือเอาสิงเอากระทิงเอาแรดมารวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลเหมือนสวนสัตว์ นะครับ เสือกับลิงมาอยู่ด้วยกันได้ไงมันกินกันหมด นะเสือกับนกกับแมวกับหมากับอะไรต่างมันรวมไม่ได้ต้องแยกกันพรรคใครพรรคมันนโยบายกูดูแลพลังงานมึงพาณิชย์กูเกษตรมึงอุตสาหกรรมมันแยกกันหมด มันเปรียบถ้าผมเปรียบเลยนะขออภัยนะครับเปรียบเหมือนสวนสัตว์อะ รัฐบาลชุดนี้เหมือนสวนสัตว์ก็เอาสัตว์หลายพันมารวมกันอะซึ่งมันมีความเห็นไม่ตรงกัน จระเข้ก็อยากกินลิง ลิงก็อยากกินกล้วยอะไรต่างมันเยอะแยะไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเอาพวกผสมต่างสายพันธุ์ต่างอุดมการณ์มารวมเนี่ย นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรความชิบหาย